โอเคครับ คลิปนี้นะฮะก็คือเปิดของแกะกล่องลูกค้าเหมือนเดิมนะฮะแต่อันนี้มี story เล็กน้อยแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะฮะสิ่งที่เพื่อนๆเห็นนี่จะเป็นก้อนแดงๆมี3ก้อน นะ สีเหมือนนาคและลูกค้าก็ยืนยันว่าพี่มันน่าจะเป็นนาคนะจากการที่ผมคุยนะฮะอ่ะเดี๋ยวอันนี้มันมีแชทที่คุยนะฮะพี่เขาก็จะหลอมมาจากพวกเข็มขัดพวกนี้นะฮะนี่เห็นไหมเป็นทองเหลืองบ้างทองแดงบ้างเนี่ยเห็นไหมเป็นเศษเข็มขัดพวกนี้นะฮะหลอมมาได้ประมาณเป็น10ก้อนเลยมีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีแดงหลอมมาได้เป็น10ก้อนเนี้ยทีนี้หลังเบื้องต้นที่บอกในคลิปไปเนี่ยก็คือบอกในแชทไปเนี่ยก็คือว่า ไม่น่าใช่ครับมันไม่น่าใช่ดูจากเข็มขัดแล้วมันก็ไม่น่าใช่มันไม่น่ามีทองครับพี่ ทีนี้พี่ก็บอกว่าพี่ผมเชื่อว่ามันเป็นนาคผมเชื่อว่ามันเป็นนาคก็เลยเป็นที่มาของการอ่ะไม่เป็นไรครับพี่ยังไงพี่ส่งมาได้อันนี้คืองานของผมอยู่แล้วพี่จะส่งมาทดสอบผมก็ไม่ได้เสียอะไรนะผมอยู่แค่ที่ร้านนะแล้วก็ช่วยทดสอบของคุณพี่ถ้ามันทดสอบแล้วเป็นเงินได้ผมก็ซื้อคุณพี่ได้เอางี้แล้วกันในเมื่อลูกค้าส่งมาแล้วฮะผมก็จะจัดการให้ลูกค้าอย่างนี้นะตอนแรกมันเป็น10ก้อนเลยนะผมไปบอกลูกค้าว่าพี่พยายามหลอมให้มันเป็นแบบก้อนน้อยๆหน่อยเดี๋ยว10ก้อนมันเช็คเยอะไป ก็เลยได้มาเป็น3ก้อนนี้เดี๋ยวผมเอาไปเช็คเปอร์เซ็นต์ดูครับ ลุ้นนะ โอ้เป็นนาคนี่ ได้เลยนะเป็นนาคนี่กำเงินแสนแน่นอนนะเป็นนาคเนี่ย แต่ถ้าเป็นทองแดงนี่อาจจะต้องส่งกลับนะครับส่งกลับนะฮะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจส่งของมาแบบนี้นะยังไงผมขออนุญาตดูรูปก่อนนะให้ผมตัดสินใจก่อนนะว่าส่งได้ไม่ส่งได้นะฮะอย่างอันเนี้ยพี่เขาเคยส่งมาแล้วมันใช่ไงแล้วพี่เขาก็อยากให้ทดสอบดูอ่ะมา มันไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็จัดให้นะครับตามคำขอนะฮะ อ่ะ จบแล้วนะ45วินาทีครับผลประมวลออกมานะเดี๋ยวผมเปิด info ตัวใหญ่ไปเลย ปึ๊บ ทองคำนะฮะก็คือ AU ตัวย่อของทองคำศูนย์คือไม่มีเลยนะไม่มีแล้วก็จะมาโผล่ที่เงินเนี่ย AG ก็คือศูนย์ก็เหมือนกันติดลบซะด้วยไม่มีมาโผล่ที่ CU คือทองแดงฮะทองแดง 88% ต่อไปมีสังกะสีอยู่2แสดงว่าเนี่ย90ละอะไรอีก10นิกเกิล3ไม่มีละแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย PB ตะกั่วอีก3มันเป็นโลหะรวมอ่ะพี่เขารวมหลายๆอย่างกันมาสรุปว่าก้อนนี้เป็นทองแดงนะฮะ อีก2อันจะมีทองไหมเดี๋ยวเราไปไวๆกันเลยครับ2ก้อนที่2นะอันนี้ทองแดงแบบเต็มๆเลยนะ99เลยนะอันนี้ทองแดงดีเลยนะทองแดงยังดีเลยต้องบอกว่ายังดีเลย ไปที่ก้อนที่3ครับ ก้อนที่3นะฮะ ก้อนนี้มีเปอร์เซ็นต์ทองแดงอยู่ที่ 95% แล้วก็ขยับขึ้นไปปึ๊บทองก็คือ0นะฮะสรุป3ก้อนนี้นะก็จะเป็น หลักๆที่ทองแดงหมดเลยแหละทองแดงหมดเลยก็คือขายไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวถามคุณพี่ว่ามันมีมูลค่ากับทางใจคุณพี่ไหมแล้วก็จะส่งกลับแล้วกันถ้าส่งกลับก็มีค่าส่งกลับที่50 บาทนะเราจะเก็บตรงนี้นะแต่เช็คเช็คให้ฟรีอยู่นะถ้าเป็นชิ้นเยอะๆที่ต้องการใบอาจจะเช็คต้องเก็บตังค์นะฮะเดี๋ยวเป็นงานเป็นเคสๆไปสำหรับคลิปนี้อ่ะเท่านี้แหละไม่ได้ตังค์